หลวงปู่มั่นคุยกับเทวดา พวกเทวดามาเยี่ยมฟังธรรมเทศนาของพระอาจารย์มั่น หัวหน้าเทวดาเล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมาพักอยู่ที่นี่ ทำให้พวกเทวดาสบายใจไปทั่วกัน เทวดามีความสุขมาก เพราะกระแสแห่งเมตตาธรรมของท่าน แผ่กระจายครอบท้องฟ้าอากาศ และแผ่นดินอย่างน่าอัศจรรย์มาก กระแสธรรมที่แผ่ออกจากองค์ท่าน แผ่ไปทั่วทุกทิศทาง แม้เวลาท่านแสดงธรรม แด่พระเณรและประชาชน กระแสเสียงของท่านก็สะเทือนไปหมดทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง ไม่มีขอบเขต ท่านพระอาจารย์มั่นกับพวกเทวดาสนทนากัน ท่านพระอาจารย์มั่นย้อนถามเทวดาว่า ก็มนุษย์ไม่เห็นเขาจะได้ยินกันบ้าง ทว่าเสียงเทศนานั้นสะเทือนไปไกลดังที่ว่า หัวหน้าเทพตอบทันทีว่า ก็มนุษย์เขาจะรู้เรื่องอะไร และจะสนใจอะไรกับศีลธรรมกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาใช้ไปในทางบาปกรรม มีน้อยเต็มทีผู้ที่สนใจศีลธรรม ชีวิตของเขาก็น้อยนิดเดียว ถ้าเทียบกันแล้ว มนุษย์ตายคนละกี่ร้อยครั้ง เทวดายังไม่ตายกันเลย ไม่ต้องพูดถึงชั้นพรหม ซึ่งมีอายุยืนนาน มนุษย์มีความประมาทมาก ทำไมจึงพากันมาหาอาตมาบ่อยนัก หลวงปู่มั่นถาม เทวดาตอบว่า มนุษย์ที่มีศีลธรรม มิใช่มนุษย์ที่เป็นที่รังเกียจ ยิ่งเป็นที่หอมหวนชวนให้เคารพบูชายิ่ง และอยากจะมาเยี่ยมฟังธรรมเทศนาอยู่เสมอไม่เบื่อเลย มนุษย์ประเภทเบื่อศีลธรรม ซึ่งเป็นของดีเลิศในโลกทั้งสาม มนุษย์ประเภทนี้น่ารังเกียจ ไม่อยากเข้าใกล้และเหม็นคาวฟุ้งไปไกลด้วย แต่เทวดามิได้ตั้งข้อรังเกียจมนุษย์แต่อย่างใด หากเป็นนิสัยของพวกเทวดาที่มีความรู้สึกอย่างนั้นมาแต่ดั้งเดิมดังนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือสู้ไม่ถอย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด